เข้าข้างกันจริงๆ
องอ่ะ เข้าข้างจริงอ่ะ ดู
คือมันก็คือศิลปินแต่ละคนมีเสียงกันคนละแบบอะครับโอก็มีเสียงแบบที่ถ้าโอเป็นจะจำได้ว่าเป็นเสียงเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าให้ร้องจริงๆก็ยังไม่ค่อยได้เรื่องครับ
อ่าแต่ว่าต้องต้องฝึกต้องหัด
แต่ว่ามี ครับ
หมายถึงว่าโอกาสมีแต่ว่าต้องต้องพยายามกว่า
มีอยู่ครับ
ต้อง
นี้
ครับ
ฝึกต้องฝึกครับ
หนังอ่ะดูหนังเขาเล่นบ้างไหมเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องแรกรักแห่งสยามดูหรือเปล่า
โอ้โห รัก ดูครับ
ดูกี่รอบ
ดูรู้สึกสามรอบครับ
โอ้โห นี่พี่ชายนะห่างกันตั้งห้าปีทำไมรักเขามากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ คือรักรักมากครับ มีน้องอยู่คนเดียวให้รักใครครับ
โอ้โหคุณมีครอบครัวอย่างนี้คุณชีวิต ผมว่า perfect อ่ะ
perfect ครับ
ผมว่า perfect พี่ชายด้วยนะพี่ชายด้วยนะ แล้วเรื่องใหม่เขาที่เล่น
โอ้โหเรื่องใหม่นี้ผมดูไป
กี่รอบครับ
สามสี่รอบแล้วครับ เยอะกว่านั้นนะครับเดี๋ยวกะจะดูเรื่อยๆครับ
เหรอ โอ้โห ชื่นชมเขามาก
ก็คือ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักกี่รอบหกรอบแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ ก็ก็ห้าหกรอบครับ
ห้าหกรอบ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวก่อนคุณความจำสั้นเหรอ
ไม่ใช่ผมผมจำเป็นอีกเรื่องนะครับ
อืม
ก็คือมันคือคือผมก็เป็นคนดูหนังเยอะอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางทีเราก็ถ้าเป็นหนังที่น้องเราเล่นเราก็ไปดูแล้วก็
อืมอืม
บางทีก็จะบอกเอ้ยทำไมฉากนี้เล่นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับคือให้คำแนะนำครับ
อืม
แนะนำครับ
ไม่คิดชวนพี่เข้าวงการมาเขาหล่ออีกแบบนะ
เขาเล่นหนังแล้วครับอาต่อยครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอเล่นเรื่องอะไร
รถไฟฟ้ามาหานะเธอครับ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนตัวที่อยู่ในร้านวิดีโอเปล่า
ณที่โดนต่อยครับ
ครับ
อ๋อ
นี่นะ
อ๋อ ตัวที่อยู่ในร้านวิดีโอ
ครับ
นึกออกแล้ว
ที่เป็นเด็กสเก็ตบอร์ดครับ
สม ก็สมแล้วเออในเรื่องก็สมแล้ว
สอง
ครับ
ก็สมแล้วแต่โอเคแต่โอเค นี่คือพี่น้อง ถ้ามีอะไรอยากจะบอกน้องทุกอย่างอยากบอกว่าอะไร
ก็บอกว่าภูมิใจในตัวโอ้ครับแล้วก็รักโอ้เสมอครับ
โอ้โหเด็ดขาดมากมาโคครับขอบคุณมากโคมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ พ่อแม่เลี้ยงมายังไง
พ่อแม่ผมเลี้ยงมาแบบ บุฟเฟ่ครับ
อืม ยังไงยังไงบุฟเฟ่คือยังไงบุฟเฟ่คือยังไงเออ
บุฟเฟ่ก็คือที่บ้านเนี่ยจะซื้ออาหารแม่จะซื้ออาหารมาทิ้งไว้ในตู้เย็นหมดเลยครับ
ที่บ้านทำอะไรก่อนเลยก่อนอื่นที่บ้าน
ก่อนอื่นเนี่ยที่บ้านเนี่ยที่บ้านเนี่ย
ธุรกิจที่บ้าน
ธุรกิจที่ทำตั้งแต่โอ้เด็กๆตั้งแต่ผมเกิดลืมตาจำความได้เนี่ยก็เป็นปั๊มน้ำมันครับ
เออ ทำปั๊มน้ำมันนะครับอยู่ที่
โอ้มีหลายที่เลยครับจนปิดไปแล้วจนเปิดใหม่ตอนนี้เลิกทำไปแล้วครับ
เหรอ อ๋อเหรอทำปั๊มน้ำมันคุณพ่อเป็นเยอรมันคุณแม่เป็นลูกครึ่งไทยจีน
ครับ
คุณเป็นหน้าฝรั่งก็ไม่เชิงไทยก็ไม่ใช่
ครับ
ใช่ไหมแต่ทำปั๊มน้ำมัน
ทำปั๊มน้ำมันครับ
โอเคลืมตามเห็นแต่ที่คุณบอกเลี้ยงแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่ยังไงคุณแม่เลี้ยงยังไง
ก็คือถ้ากลับบ้านเนี่ยก็จะกินทำอาหารกันเองอุ่นอาหารอะไรนิดๆหน่อยๆกินอะไรเงี้ยครับถ้าแม่ทำข้าวมันไก่ก็ทำเป็นหม้อ
อืม อืม อืม
แล้วก็ให้ลูกกินไปครับ
อืม
ก็กินกันหลายวันเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วที่ว่าคือกินหลายวันนี้ว่ากินจนกว่าจะหมด
ใช่ครับ
ใช่ไหมหมดแล้วแม่ถึงเริ่มทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็กินไปอีกจนกว่าจะหมดไม่ใช่ว่าวันนี้กินนี่นะลูกแล้วพรุ่งนี้ทิ้งไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ครับ
กินจนหมด
กินจนหมดครับ
เหรอมันเป็นความชีวิตที่ชินอย่างนั้นมาโดยตลอด
ชินอย่างนั้นแล้วก็คือแม่เนี่ยจะยุ่งมากก็คือเห็นแม่เนี่ยเป็นคนที่ทำงานมาตลอดทำงานหนักพ่อก็ทำงานหนักมาตลอด
อืม อืม ที่ว่าแม่ยุ่งมากพ่อทำงานหนักแม่ทำงานแม่กับพ่อต่างกันยังไงแม่เป็นคนยังไง
แม่ผมเป็นคนที่ ทำงานหนักมากแล้วก็คุมคนงานอยู่เยอะมาก
อืม
คือจะดูแลคนเป็นคนดูมีอำนาจนะครับ
เหรอ
ใช่ฮะ
แล้วพ่อพ่อเป็นคนยังไง
เป็นคนดูดุดุครับถ้าแม่คนเจอแม่ครั้งแรกอุ้ยทำไมแม่ว่าดุจังอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอเหรอ
แต่จริงๆพอคุยกับแกสักพักหนึ่งจะรู้ว่าแกใจดีมากก็คุยสนุกมากครับ
อ๋อ แล้วพ่อล่ะ
พ่อเนี่ยเป็นคนดูแล้วรู้เลยว่าใจดีครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าจะมีพุง
อ๋อมีพุงอ๋อมีพุง
มีพุง
ฝรั่งมีพุง
ใช่มีพุงแล้วก็อ้วนแล้วก็คุยคุยจะคุยสนุกแล้วก็เป็นคนแบบ
อ่าอ่า
เข้ากับคนง่ายมากคือจะดูแบบ สบายๆอะไรเงี้ยครับอืม
อ่าฮะอ่าฮะเป็นอย่างนั้นคุณพ่อเสียไปกี่ปีแล้ว
พ่อนี่เสียไปสองปีจะสามปีแล้วครับ
ตอนพ่อเสียไปคุณเข้าวงการแล้วหรือยัง
เข้าวงการแล้วครับ
พ่อได้เห็นความสำเร็จไหม
พ่อได้ดูรักแห่งสยามครับบังคับดูครับ
เหรอ เหรอบังคับพ่อดูใช่ไหม
บังคับ
เออ
กดใส่เลย
เออ
พ่อดู
เออแล้วเขาว่าไง
พ่อก็ พ่อก็ดูแล้วก็แบบน้ำตาคลอคลอเนี่ยง่วง
โอ้ จริงอ่ะ
แต่ได้ดูไปถึงช็อตเด็ดก็ไม่เป็นไรก็คืออย่างน้อยพ่อได้ผ่านตาไปแล้วครับพ่อคือพ่อเนี่ย พ่อเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากคือรู้ว่าลูกประสบความสำเร็จขนาดนี้ พ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบ อ่านหนังสือพิมพ์ครับแล้วก็จะตัดพ่อเนี่ยเป็นคนชอบพวกข่าวพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่านหนังสือพิมพ์ทุกวัน
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
ตัดข่าวลูกทุกวันแปะไว้ให้ลูกเก็บไว้ให้ลูกตลอด
เก็บ แต่ว่าไม่พูดแต่จะตัดเก็บไว้ให้
ตัดเก็บไว้แล้วก็เอาให้ลูก
ไม่แต่ไม่ใช่คนมานั่งคุยนั่งว่าโอ้โหเก่งจังเลยลูกอะไรไม่ใช่
ไม่ไม่มี
ไม่มีไม่มีแต่ตัดเป็นคนทำเองด้วยนะ
ทำเองกับมือทุกวันนะ
แล้วก็ตัดเก็บให้ให้ลูกดูตลอดเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนคุณพ่อเสียคุณพ่อก็ได้เห็นความสำเร็จของเรา
ครับ ใช่ครับ
ได้เห็นความสำเร็จของเรา ตอนแรกโอ้เข้ามาครั้งแรกเลยที่มาเล่นเล่นหนัง
ครับ
ใช่ไหมฮะแรกสุดเลยเล่นหนังแต่ก่อนจะเล่นหนังจริงๆโอ้เข้ามาวงการนี้ได้โดยการถ่ายโฆษณาถูกไหม
ใช่ครับ ถ่ายโฆษณาครับ
ถ่ายโฆษณานี่มันก็มาจากไอ้สเก็ตที่ไปเล่นนั่นใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้แหละครับที่เอาไว้หากินครับ
อ่า นี่นี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าไปเล่นสเก็ตหน้าสิวเกลืออะไรเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเขาสนใจว่าเวลาโฆษณาเขาต้องการเด็กที่เล่นสเก็ตอะที่มันผ่านกล้องไปผ่านกล้องมา
ครับ ใช่ครับ คือไม่รู้เป็นไรสเก็ตเนี่ยคือเข้าอยู่กับวงการตลอดคือเขาต้องการเกี่ยวกับสเก็ตตลอดต้องมีเด็กสเก็ตต้องมี
เออ อืม อืม
คนเล่นจักรยานหรือว่าคนเต้น
อืม
บี-boy อะไรเงี้ยสเก็ตก็เป็นส่วนหนึ่ง
อ่า เพราะฉะนั้นไอ้สเก็ตที่อยู่หลังๆน่ะเราใช่ไหม
อยู่ข้างหลังก็เป็นแบบตัวเล็กๆวิ่งมาเร็วๆอะครับเป็นคือเริ่มมาจากเป็นตัวประกอบครับก็คือเป็นตัวประกอบก่อนแล้ว
อ่าอ่าอ่า ได้เท่าไหร่ตอนนั้น
ครั้งแรกเนี่ยจำได้ว่าได้หกพันบาท
หกพันดีใจไหม
โอ้โหมากๆเลยครับเอาให้แม่เลยครับ
เหรอ อ๋อ
แล้วบอกแม่เนี่ยก้อนแรกของผมอะไรเงี้ย
หกพันบาทเอาไปเลย
แม่บอกภูมิใจมากครับ
เห็น เห็นไหมสเก็ตแม่เห็นไหมพืดพืดพืดหลังจากนั้นมาได้ถ่ายสเก็ตอีกไหม
เห็นไหมแม่ ครับ ก็ได้เรื่อยๆเลยครับ
เห็นไหมฮะพอสเก็ตทีก็จะสเก็ตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
สเก็ตเรื่อยๆแล้วคนก็จะ cast เขาจะบอกว่าต้องการเด็กที่เล่นสเก็ตเป็น
อืม
ผมก็ยิ้มเลยครับ
โอ้โห
รีบไปเลยครับ
ไปเลยแล้วแค่แต่ว่าไม่ได้คิดตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดเข้าวงการเลย
ครับ ไม่ได้คิด
คิดแค่ขอชัดสเก็ตผ่านไปหกพันหกพัน
ใช่ครับขอขอได้เยอะกว่านั้น บางทีเขามีหกหมื่นก็มี
อ่ะ ฮะ
บางงานเนี่ย ถ้าเป็น คือหกพันเนี่ยเป็นตัวประกอบ
อ่า
ถ้าหกหมื่นเนี่ยเป็นตัว main
สเก็ตเด่น
สเก็ตแบบเด่นเลยคราวนี้ใช่ครับ
สเก็ตเด่นอ่า ได้หกหมื่นเลยดีใจไหม
ตอนแรกเนี่ยไป cast ก่อนเราเราเข้าสองคนสุดท้าย
เออ
ไหว้พระเลยขอให้ลูกได้แต่ถ้า อย่างเงี้ย
เออ
ก็ได้เขาบอกได้ดีใจมากครับ
เออ
ไปถึงสั่นเลย ตัวสั่นไม่รู้จะเล่นยังไงครับ
เออเออเออ อืม
แล้วเขาให้ไปไถอยู่กลางสี่แยกร้อนมากครับ
อืม
แล้วก็ต้องทำทำงานอยู่สามวัน ถ่ายภาพนิ่งอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วได้เงินมาให้แม่อะไรเงี้ย
ให้แม่หมดเลย
ให้แม่หมดเลยครับเพราะรู้ว่าถ้าเราเก็บไว้เนี่ย
โอ้โห
มันอาจจะไม่เหลือ
เออ
ไว้แม่เนี่ยเดี๋ยวเราขอแม่เมื่อไหร่ก็ได้
เออเพราะฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำ ดีแล้วก็ให้ตังค์แม่ไป
ดีครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ทุกๆครั้งที่เวลาที่ไปเนี่ยเวลาที่ไปก็เลยแคสงาน
ครับ
ไปเองบอกว่ายังเด็กมากเลยเนี่ย
ก็นั่งแท็กซี่ไปเองครับ
เหรอ
บางทีแม่ก็ขับรถไปส่ง
บางทีแม่ก็ไปด้วย
ครับ
แล้วเมื่อตอนต้นเมื่อกี้เพิ่งพูดว่าที่บอกแม่เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ใช่ไหม
ครับ
แม่เลี้ยงด้วย ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยครับ หลาย ๆอย่าง
ฝีมือเขาดีไหม
ก็ ก็กินจนโตมาขนาดนี้ครับ
เออเหรอ ผมผมผมมีผมมีข้าวมันไก่เพราะโกโกตีของผมท่านผู้ชมครับโกตีทำร้านข้าวมันไก่นะครับเป็นร้านข้าวมันไก่ของเขาเองเลยชื่อข้าวมันไก่โกตีช่วยชิมให้หน่อยได้ป่ะ
ครับ พี่โกะเนี่ยผมไม่ต้องชิมก็รู้ครับ
ว่า
ร้านบ้านเขาอร่อยทุกอย่าง
เออแหมนี่ช่วยกันหากินเออเอาเอาข้าวมันไก่มาหน่อยสิเอาข้าวมันไก่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ
แน่นอนนะ ได้เลยครับ
คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะช่วยกันยังไงนะครับก็ต้องช่วยโกตีด้วยวิธีนี้นะฮะคือเป็นวิธีว่าถ้ามุดคน
อันนี้ ของบ้านพี่โกะเลยครับ
อ้าวแน่นอนดีครับทั้งหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองสักคำนะฮะคืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าโอ้เป็นคนพูดว่าอร่อยไม่อร่อยเนี่ยคนดูก็จะเชื่อไงถ้าผมพูดเองไม่นั่นโอ้ลองโอ้ลองดูหน่อยเลยว่า กะโกตีข้าวมันไก่เนี่ยมันอร่อยขนาดไหนยังไง ใช้ได้ป่ะ
โอ้โหไม่รู้ไม่รู้จะตักตรงไหนก่อนเลย
เนื้อเนื้อไก่ดีไหมครับ เนื้อเนื้อไก่ดีไหมครับท่าทาง
เนื้อไก่นี่แน่นเลยครับ
โอ้โห
อือหือ
รสชาติรสชาติข้าวมันไก่
พักกินไว้ก่อนเลยไหมฮะ
โอ้โหพักหมายถึงว่าพักถ่ายทำไว้ก่อนใช่ไหมพอกินให้หมดก่อนเลยใช่ไหมโอ้ผมว่าอย่าพึ่งเลยฮะเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินทีหลังให้หมดดีกว่า
ครับ ครับผม
ใช้ได้ไหมเอาจริงๆผ่านไหม เวลาโอ้กินไปแล้วเราก็อยากจะฟังคำวิจารณ์จากเขาว่ามันอร่อยมากมายขนาดไหนอร่อยไหม
อร่อยครับ
เทียบกับฝีมือแม่พอไหวไหม
อืม อร่อยกว่าของแม่อีกครับ
โอ้โห โกติโกติน่าจะภูมิใจมากนี่อร่อยกว่าของแม่อีกเหรอ
อร่อยกว่าของแม่ครับ
โอ้โห
คือผมจะบอกก่อนเลยพี่บ้านพี่โก้เนี่ยทำอาหารอร่อยมากครับ
อืมอืม
เพราะว่าผมถ่ายหนังกับพี่โก้
อืม
เดี๋ยวจะมีออกมาอีกเรื่องหนึ่งครับกับพี่โก้
เออเออเออ
ไปบ้านพี่โก้เนี่ยไม่พูดไม่จาครับกินข้าวอย่างเดียวครับครับ
เหรอ กินอย่างเดียวใช่เพราะเขาทำอร่อยจริงๆเขา
ตะกี้ก็แอบ แอบขออ่า ปลาร้าเขาไว้ครับ
ใช่
ตอนแรกแกจะตักให้เป็นถ้วยเล็กๆผมบอกเอามาแกบอกเออเอาไปทั้งกระปุกเลยเดี๋ยวล้างแล้วค่อยมาคืน
เออ เออ ค่ะคือโอ้นะครับได้เอาปลาร้าโกตีไปทั้งกระปุกเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้เห็นกันอย่างชัดๆเลยนะครับเอาไปแล้วก็จิ้มข้าวเหนียวกินแล้วข้าวเหนียวโกตีก็อร่อยอีกต่างหากเพราะข้าวเหนียวโกตีนี่เป็นเขาเรียกข้าวเหนียวข้าวใหม่
ครับ แล้วแม่พี่โก้ปลูกเองด้วยครับต่อยครับ
เหรอโอ้โห ไอ้ไอ้ตรงนี้สุดสุดยอดเลยครับเพราะว่าขยะยังเก็บเองเลยครับขยะเห็นทำบ้านเก็บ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 หมดเลยวันนั้นผมเอามาออกรายการไปทีแล้วแต่นี่ยืนยันว่าอร่อยกว่าแม่ทำอีก
ปลูกเองเกี่ยวเอง ครับ ครับ ยืนยันว่าอร่อยครับ
คุณกินข้าวมันไก่ครั้งสุดท้ายของแม่เมื่อไหร่
โอ้โหนานมากครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เหรอ อืม
ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
เดี๋ยวผมต้องถามเขาแล้วว่าจริงๆของใครอร่อยกว่ากันของแม่ใช่ไหม กับของโก๊ะอร่อยผมจะไปถามใครรู้อ่ะก็ต้องถามแม่คุณเด็
ถามแม่ผมว่า
เออก็ต้องถามแม่คุณจะไปถามใครอ่ะแม่คุณชื่ออะไร
แม่ผมชื่อวรัญญาครับ
คุณวรัญญาท่านผู้ชมครับเชิญพบกับคุณวรัญญาครับ
มาด้วย
แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับ โอ้โหดูดิเอาน้ำมาให้ลูกด้วย เอาน้ำมาให้ลูกอีกต่างเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ ครับ
นั่งเลยแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับ ทานน้ำก่อนทานน้ำก่อนเพราะว่าแม่ให้ทานน้ำข้าวข้าวมันกันเนี่ย คุณวรัญญาคือ
หนูชื่อพันธิพาค่ะพันธิพาค่ะ
คุณแม่ฮะ คุณพันธิพาอ๋อมีหลายชื่อ
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเป็นพันธิพาคุณพันธิพาเรียกชื่อเล่นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ชื่อ
ชื่อเปียค่ะ
ครับพี่เปียเนี่ยเป็นแม่ ของโอ ซึ่งพี่เปียมาออกรายการอะไรในวันนี้เนี่ย ก็ได้ทำข้าวมันไก่มาให้ลูกกิน
ครับ สรุปอันนี้ของใคร
ของแม่
สรุปอันนี้แม่เป็นคนทำครับ
อ้าว สงสัยไม่ได้กินนานครับ
สรุปแล้วอันนี้แม่เป็นคนทำ
ครับ
ถึงได้บอกว่าอร่อยมากและที่สำคัญคือบอกอร่อยกว่าของแม่อีกนะฮะนี่แสดงว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีคือคงรักพี่โก้มากก็เลยพูดเช่นนั้นแต่จริงๆอร่อยไหม
อร่อยครับ
คุณแม่ทำครับ
อร่อยจริงๆครับ
คุณแม่เนี่ยตั้งใจเลยเพราะคุณแม่พูดกับทางรายการเราบอกว่าสมัยก่อนทำข้าวมันไก่ให้เขากิน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้กินนานแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะตอนนี้คุณพี่ก็กิจการก็ยุ่ง
ค่ะ
งานก็เยอะ ก็ไม่ค่อยได้ทำก็เลยทำให้ลูกกินภูมิใจไหมครับลูกคนนี้
ภูมิใจค่ะ
ครับพี่ยังจำสมัยก่อนได้ไหมสมัยตอนที่ขับรถพาไปเอเจนซี่
ไปเอเจนซี่ตั้งหลายที่ค่ะแค่ทุกที่ไม่ค่อยจะได้อะค่ะ
casting เออ เหรอเขา
ก็คิดมาก
เหรอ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 สงสารลูกไหม
ค่ะ ค่ะ ก็สงสารนะคะแต่ก็ได้บอกลูกว่าทำอะไรทุกอย่างก็ต้องมีความอดทน
อืม
ต้องสู้
แล้วเขาสู้ไหม
เขาเป็นเด็ก